ใช่ว่าทุกคนจะพบเจอสัญลักษณ์ของร.5 1 บาทช้างเอราวัณ สยามรัฐ ราคาไม่ต้องบอก เมื่อเราได้พบเจอแล้วควรเก็บเอาไว้ เทพเจ้าโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา พบเจอกันครั้งหน้านะครับ แล้วเราจะพบโชคดีกันอีกครั้ง ในสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเพื่อนๆ หาเจอเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับ